สวัสดีครับ พบกับรายการใจสู้บู๊โปร Ontour นะครับ วันนี้เราอยู่ที่สนาม North Hill เชียงใหม่นะครับ โดยผมครับชารัชดานะครับ นี่อยู่กับไซนะครับ ออกด้วย driver ช็อตแรกอย่าแป๊กนะครับ
กดดันจังเลย
โอ้ สู้ไม่ได้แล้วอย่างนี้ <laughs> ตีอย่างดีเลย โอเคครับเดี๋ยว
ตกน้ำปะเนี่ย
ดูผมกันต่อ อยู่นี่จ้ะ เพื่อนตีซะดีเลย
บอกแล้วว่าไปปรับ driver มาแล้ว
แบบนี้สู้ไม่ได้เลย โอ้ ผมเข้ามา
เอาแล้วเฮ้ยเข้าเข้า
อยู่ในอยู่ในลับตรงนั้นนะครับ
น่าจะอยู่ คิดว่าอยู่
เปิดหลุมหนึ่งไม่ค่อยดีเท่าไหร่ โอเคครับ ปิดยังยังนะ โอเคครับ หลุมแรกเมื่อกี้คุณไซเขาพานะครับผมโบกี้
เจ็ด
หลุมสองเหล็กเจ็ดพาสามนะครับร้อยเจ็ดสิบกว่านะเหล็กเจ็ดเลยเหรอ จะถึงเหรอ
ไม่ถึงเหรอ
ไม่ถึง
เหล็กแปดร้อยห้าสิบนะ
เอางั้นลองดู
ไม่ถึงแน่เลยว่ะพอมึงทักปุ๊บกูรู้สึกว่าไม่ถึงแล้ว แต่เวลาลองดูเลย
เสียสกอร์นะเพื่อนทุกช็อตเท่ากันนี่ โอ้ ซ้อมสวยมาก มาเขาให้โอ้โหถึงนะนั่นน่ะ เดี๋ยวมันจะมีเส้นแดงขึ้นมานะครับโอ้โห ออนเว้ย ไม่มี
ไฮบริดระยะร้อยเจ็ดสิบ
ร้อยเจ็ดสิบตีธรรมดาเฉยๆไป
ดีโอ้ยออนแล้วชัวร์ เฟดนิดนึง โอ้โหอลังมาก
เดี๋ยวจะมีเส้นแดงมาปุ๊บงี้เลย เป็นไงเพื่อน
ไกลอยู่
พัดระยะประมาณหลายสิบหลาอยู่นะครับ
ห้าคันธง
พัตต์เบอร์ดี้นะฮะ โอ้เข้ามา on พอกันเลยสองคน ผมอยู่นู่น
ห้าคันธง
นี่เป็นไง
ไปไหนอะ
วางลายเหมือนโปรเลย
ขวาแหละ เออตอนที่ไปดูแข่งอ่ะ
ครับ
คนที่เล่นอ่ะแม่งซ่อมกรีนด้วยนะ
เลย
เขาซ่อมกรีนทุกคนเลยเว้ย
เอาเหมือนโปรแพทริกไงเขาจะมีอะไรไม่รู้ที่เป็นแบบงัดๆขึ้นมา
เออเมื่อกี้ คือหมายถึงโปรที่แข่งระดับโลกอ่ะแม่งซ่อมกรีนเองทุกคนเลย
มันตกลงไปแล้วมันแบบฝังลงไปไง พัตเบอร์ดี้นะครับประมาณห้าคันธง โอ้งาม
ขาด
พาเบอร์โอ้โห
ขาจ้า
สองพาแล้วเพื่อนผมโหดไปไหน
วันนี้ฟุกว่ะ หรือว่าสงสัยได้บัฟจากไบซันมา ไปดูไบซันมาแล้วได้บัฟ
เดี๋ยวดูของผมต่อ โอเคกดไปแล้วนะฮะ ขวานิดหน่อย
ระยะ สี่คันธง
ชานพัดเดียว
เฮ้ยเบอร์ดี้เลยเหรอ
เบอร์ดี้ดิ
โหดจัด โอ้ยขาด
เบาเลยจะพาหรือเปล่าไม่รู้เนี่ย ทิศทางได้อยู่นะ
ไม่หมุดหน่อยเหรอ
หมุดก็ได้
เฮ้ยทำไมเขามีหมุดบนหัว
โอ้โห ระดับเทพ ติดแม่เหล็กด้วย
หาแล้วโอ้ยไม่เลี้ยวเลย
โอ้ยโบกี้สองหลุมแล้ว
อีจ้า มาหลุมสิบครับ
พาสี่ครับพาสี่
ภาษีสั้น สั้นหรือเปล่า เหมือนจะไม่สั้นเท่าไหร่
ไอ้กูจะเล็งไปบ่อทรายนู้นเพราะว่ามันเฟด
ชาญวิทย์ผู้ตีคัดเฟดเป็นชีวิต โอ้ออกตรงแต่เฟดขวา
ข้างนู้น
อยู่ไหม
ออกมาไกลจังเล่า แถวนั้นแหละ
ไม่เจอ ยิงต่ำอ่ะ
เดินทางมาถึงหลุมที่สิบแล้วนะครับ พาสี่ไม่สั้นเท่าไหร่ ยาวอยู่
หวังว่าจะไม่ฮุกตกน้ำนะครัช
เดี๋ยว ลูกนี้ตีเสร็จจะมีเส้นขึ้นมานะครับซิ้วเป็นเส้นแดงๆ นี่วงสวย หลังจากที่เพื่อนไปดู อาร์ ไอ วี Golf มา เขาก็มี passion ขึ้นมา แล้วเขาก็ใส่ไม่เลี้ยงเลยครับ
แอล ไอ วี
เออ แอล ไอ วี ในคลิปต้องมีเสียงตึงโป๊ะแล้วล่ะ อุ้ยรวบครับแต่ว่ายังโอเคอยู่วิ่งได้ระยะครับ
โอ้ยฮุก
โอเค สวยครับ
อ๋อเหมือนเป็นหวัด
Summit Green Valley หลุมสิบเอ็ดนะครับ พาห้า
โอ้ไปไหนวะเนี่ย
โฟ
ไปดูกัน วันนี้ไม่มีแรงพูดเลยครับ
พอกันเลย
ขวาหลังมีทรายไหมครับ
มีสายค่ะ
ไม่รู้
เหล็กอะไรเพื่อน
สิบเก้า
เหล็กเก้า กูว่าทะลุอ่ะ
เอาเหล็กสิบครับ
<laughs> ถ้าเป็นในคอนเทนต์นี่จะตึงโป๊ะ อ่าทำไมถึงคิดเปลี่ยนใจเหล็กทีหลังครับ
เพราะว่ามันอยู่บน มันอยู่บนที
อ่า ใช่ เพราะว่า
แล้วมันธงหน้า
อ่า
ถ้าเหล็กถ้าเหล็กเก้าแบบอยู่บนพื้นน่ะน่าจะพอดี ถ้าตรงนะแต่นี้มันอยู่บนทีไง
ร้อยห้าสิบนะ ครับ ครับ
แล้วก็
ลม
ลมไม่มี ลมขวาไปซ้าย
นี่เป็นไงครับ การวิเคราะห์ของเยาวชนปัตตานี
แล้วเดี๋ยวพอตีจริง
<laughs>
เหี้ย
เดี๋ยวช็อตนี้จะมีเส้นสีแดงขึ้นมาด้วยนะครับ ซึบนะ โอ
โอ้ย ออกข้วาแล้ว
เปิดหน้าไม้นิดหน่อย แต่ระยะถึงนั่นน่ะ น่ะ เห็นไหมถึง โอเค
เหล็กไรครัช
เหล็กเจ็ดครับ เราตีไม่ไกลเราก็ต้องใช้เหล็กทดไป ตรงหน้าร้อยห้าสิบโอ้ หน้าไวเหลือเกิน
รีบช็อตไทเกอร์วูดนะครับ ซ้ายติดต้นไม้ จะยังไง ระยะประมาณหกสิบหลา
สู้ดิ
เออ มาแล้ว
ออกมาแล้ว
โอ้โห กลางแฟร์เวย์หน้ากรีน
ดูรอยได้วอด
นี่
คนนั่นมาดิ
แล้วก็ เปลี่ยนเหล็กใหม่เพราะว่าพังหัก
ข้ามจริงด้วย
เจ้าข้าม อาจจะอยู่ถึงบ่อหญ้า
โอเคครับเหลืออีกสองหลุมสุดท้ายกับรายการใจสู้วูโปรวันที่สองแนวแนวนอนก็ได้ กดไปแล้วเหรอ
เนี่ย กดละ
เอาใหม่เอาใหม่ปิดเปิดใหม่ โอเคครับเราเดินทางมาถึงหลุม แปดนะหลุมแปดเพราะว่าเราตีจากหลุมสิบมา
เจ้า
เอ่อช่วงสุดท้ายของรายการแล้วครับใจสู้บูโปรเราแข่งกันมาสองวันนะ วันนี้วันที่สอง เดี๋ยวไปดูในวิดีโอกันนะว่าสรุปสกอร์เป็นยังไงนะครับเรามาดูช็อตนี้กัน ตีได้แล้วเนาะ
ยังยังไหนเดี๋ยวให้ฝรั่งไปก่อน
ยังเหรอผมจะตีโดนหัวเขาเหรอไม่ถึง
มันจะข้ามบ่อสายวิ่งนะ
ผมเป็นมือใหม่ ไม่ถึงเรา อันนี้อ่านไว้แล้ว <laughs>
ก่อน
เวลาเมียโทรมาเราต้องพูดเพราะไม่งั้นเราจะตีกอล์ฟไม่ได้สะดวก
แหละ
ปึ๊บนี่คือช็อตซ้อม มือไงเอางี้เลยนะ
เอาดิ
นั่นนั่น นั่นไปตั้งใจเอาลูก
จริงนะ
เอ่อคุณไซครับคุณต้องตีแบบผมเมื่อกี้นะไม่ได้นะเมื่อกี้คุณยุผมเอออย่างงี้
เออต้องอย่างนี้ มาดิเหี้ย
เจ็บข้อมือเลยกู นี่ โอ้ ดีสัตว์ โอ
ขวาไปว่ะ
้ น่ะ ต้นไม้ตรงนั้นแหละ
อุ้ยเหี้ยโดนใครปะเนี่ย
เราก็เดินทางมาถึงหลุมสุดท้ายของวันนี้แล้วนะครับ สกอร์วันนี้เหมือนผมจะนำอยู่นิดๆ เดี๋ยวต้องไปรวมดูอีกทีหนึ่ง สองวันอาจจะสูสี นี่ซ้อมวงแล้วตีไม่ได้นะครับ คุณทรายเขาตีถึง รถคันนู้นน่ะถึงแน่นอน
ถึง
โอเคครับ น่าจะตีได้แล้ว ทรายเขาไม่ออก driver นะ เพราะว่าถ้า driver นี่ล้น น่าจะตกน้ำ นี่ เดี๋ยวเส้นนี้จะมา เส้นแดงจะมา วันนี้ฮะ จับสั้นหน่อยดีกว่า ดูจากทรงทิศทางนอก โดนพื้นก่อน โอเค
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 ค่ะแล้วค่ะ
ช็อตนี้จะสองออน ลมทวน เอาตกน้ำ ของไซตกน้ำไปแล้ว เอาตกน้ำเหมือนกัน ตกน้ำเหมือนกัน ปิดเลยครับ โอ้ สวย
ดีอยู่ค่ะ
<laughs> ข้ามทรายไปแล้ว
ได้
สามพันกว่าบาท ใหม่นะ
กลับเข้าไป
เอาเฟกอะไรเฟกเอสเนี่ย เอากี่จุดสองจุด
อาร์
มันมีจุดสองจุด
นี่ ผมที่ตีสองจุด สองจุดคือหนึ่งจุดใช่ไหม
เอาสองจุดเลย
สวยครับ
ดอ สวยงาม
โอ้โห สองร้อยไป เสื้อสีสวยจังเลยครับ เนี่ยโอ้โห พอกันเลยสองคนเนี้ย
โอเค
นี
โอ้โห
่ ร้อยห้าสิบนะครับ พาสามหลุมห้า เจ็ด เจ็ด สวย โอ้โหเลย เดี๋ยวจะมีเส้นแดงขึ้นนะครับ อืม รวบ
กลัวออนแล้วไง
เด้งเข้ามาครับ ปึ๊บ อยู่หลังเนิน สวยครับ
โอ้สวยครับ
ขวา
ไปไหนอ่ะ
ที่เกิดซ้ายแล้ว เออ
โอ้ย on คนเดียวแล้ว
เป๊ะ สวยงาม ที่เกิดซ้ายอะ
โอ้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 
เฮ้ยไหลลงมา
เบรก
สวย
โอ้ on ละ
สวยครับ
โอ้ไปไหนอ่ะ
อืมซ้ายไป
มันไหลตรงนี้
โอ้งาม
ประกบกันโอ้เฟดเข้าเว้ย
เข้าธงเลยล่ะ
สวยงาม
โอ้โห
ตอนตัวนี้ไม่ตายเขาในอ่อนใจอะ
อ่ะอ่ะเอาอะไรอ่ะ เอาเหล็กอะไรเมื่อกี้ เจ็ด
ตาย
ไซมึงใช้เหล็กอะไรเนี่ย พิชชิ่ง
คนมันถึงจริง
ลองดูหน่อย อาจจะได้ไประเบิดทราย
ถึงร้อยห้าสิบมึงถึงกับพิชชิ่งอ่ะ ดู บอกแล้ว
ตัวใหญ่
นั่น
เฮ้ย
ทะลุอีก
โอ้นี่สวยกว่าเว้ย
สวยงาม โอ้โหซ้ายต้อยไม่ได้เสียตังค์แล้วจะ โดน
ข้ามแล้ว
ผมว่าข้าม
<laughs>
นั่นมันต้องแก้ไขคือเจ้าซ้าย
เอาเลขหกมา
เราดูช็อตยากก่อนนะครับ
นี่หลุมไหนเนี่ย
นี่หลุมแปดแล้วครับ รายการใจสู้บู๊โปรนะครับ วันนี้อยู่กับอาต้อย พี่ยา ไซแล้วก็คุณพ่อผมนะครับ อยู่ฝั่งนู้นนะครับ อาจจะช็อตแก้ไขนะครับช็อตไทเกอร์วูด ยืนยากนิดนึงฮะ โอเคมาละใช้เลขหกนะครับ โอ้ สวยครับ
ยอด
on น่ะ
ยอด ไอ้
ไม่ว่าไปก่อน
สวยครับสวยครับ โอ้ สวย ดู ชัดเหมาะ โอ้สวยครับ
เอ้ยอย่าเปลี่ยนเยอะ
เฟดนิดหน่อย
สองขึ้นซ้ายก็ได้
น่าจะทรายบ่อสองครับอามัดอามัดไม่ได้ออกด้วย driver นะครับเพราะว่าเขาตีไกลถ้าใช้ driver ก็คงจะตกน้ำหรอครับ สวยครับ
ตลอด ใช่ครับตอนนี้แม่มาทำบ้านอยู่ที่อำเภอเมืองลำพูนแล้วครับ
ไปไหนแล้วอ่ะ
ดีอยู่ครับ ข้างบ่อทรายครับ
เอาถ่ายรูปมา
โอ้โห จัดงาม ออนแล้วน่ะ อุ้ยซ้ายหลัง
น้ำมั้ง
น้ำอีก ตามไป น้ำเปล่าเนี่ย
ข้ามอยู่
ตีเบาๆไปก่อนครับ
ปู่เมาแล้วนะปู่
<laughs> โดนลูกปู่มอม
ค่อยตีไป
สวยครับ
ตีก็ดู
เราสัมภาษณ์หน่อยนะครับ โอ้โห สวยสวยสวย เป็นไงครับ เหล็กซื้อมาใหม่ เพิ่งได้ลองเลย
อันนี้ไม่ไม่ใหม่ครับ อันนี้เก่าครับ
เอาไม่ใหม่ใช่ไหมเก่าใช่ไหมครับ
อันใหม่เมื่อกี้ทะลุครับ
ครับ
ผมไม่กล้าตี
ของปู่เมื่อกี้เหล็กนี้ใช่ไหมเนี่ยที่ตีลงเลยอ่ะ
น้อยสาวน้อยสาวหลานอันนี้
ใส่แหมน้อยกับ
นี่แหละ
เจ้า
อ่ะไม่โดนไม่โดนเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ นี่ โดนถนนเอาละหยุดนะตรงนั้นแหละ สวยครับ ไปอยู่ที่เดียวกันผมอะ นั่นตกทราย โอ้ งาม โอ้ตกน้ำนั่นน่ะ เสียงดังจ๋อม
ไปยืมมือแล้วกันเนี่ย
ห้าสี่สามนี่คนละหมื่นเลยนะผม
สวย
สวยงามมาก
นก
โอเคครับผมก็จบไปแล้วนะครับ สาม วันของใจสู้บู๊โปร มือใหม่หัดตีกอล์ฟ Rookie Thailand อะไรไม่รู้รายการเราตั้งขึ้นมาเองนะครับ ก็วันนี้เราก็ตีที่สนาม Gassan Panorama นะครับ ก็ เดี๋ยวผลเป็นไงเราไปดูในคลิปกัน เดี๋ยวผมจะทำสรุปให้นะครับ ขอบคุณมากครับ
อืม ร้องไห้
<laughs> อันนี้คือเสียใช่ไหม
โอ้ยากเกินสนามนี้
สนามนี้ยากนะครับ Gassan พาโนนะครับ
โอ้ยาก ยากแบบ ยากมาก ยากจริงๆ